นี่ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใจร้าย
อ่ะครับผม
ไม่งั้นจะพูดได้ไงอ่ะเห็นอยู่
เออ
ให้รู้ไงว่าติดดิน เนี่ย
นี่เอ๊ะวันนี้เจอแต่
อันนี้ก็คือลำโพงบลูทูธใช่ไหมฮะ
พนักงานขายติดดินตลอดเลยนะใช่
ตัวนี้ เหรอ
อ่ะพี่ต่อบลูทูธหรือเราจะคุยรายละเอียดกัน
ต่อแล้วต่อแล้วต่อบลูทูธแล้วต่อบลูทูธแล้วเดี๋ยว
อ่ะครับมาพี่เบนพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวผมจะเปิดนี้
อ่ะพร้อมพร้อม
อันนี้เอานี้ไว้ตั้งเลยฮะตั้ง
ใช่
เสียบแล้วตั้งขึ้นมาตั้งตั้งตัวไหนฮะ
อืมเดี๋ยวนี้มันมีเสาออกมาแล้วไง แล้วก็แหย่ออกมาสอง
ก็คือเอาลำโพงนี้สองอัน
ใช่
อ่ะครับผมสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว
โอ้โห เสียงดีจริงๆ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ผมเอามาห่างๆนะฮะ
นี่ลองกลางแจ้งด้วยนะ
ใช่ ก็นอกบ้านได้อะ
ได้ได้ได้ตอนนี้เราอยู่ที่กลางแจ้งอะไรก็ตอนนี้เราอยู่กลางแจ้งอะไรเนี่ย
นอกบ้านนอกบ้าน
เนาะ นี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามถนนไปนะ
เราต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณช่อง ลองเที่ยวดู dadmom It's Like Me นะคะก็ที่ให้เกียรติร้าน
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญ
เอ็ม ซี Console and Sound นะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็เราก็เลยมีการอัปเดตนะคะ อัปเดตในที่นี้ก็คืออาจจะไม่มีตู้ใหญ่ในวันนี้ อาจจะเป็นตู้เล็กๆ
แต่แต่บอกว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะ เรามีตลอด
ของหมด
ใช่ ก็คือถ้าถ้ามาก็
ขายดีมาก
มีโอกาสก็แวะมาแล้วก็มาลองฟังนะคะ มานั่งพูดคุยนะคะ เราจะได้มีเป็นทางเลือก นะคะ ก็คือในวันนี้ตู้ชุดนี้มันเป็นตู้บลูทูธ
อืม
ซึ่ง หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตู้บลูทูธก็จะเห็นแล้วว่าของ เอ็ม ซี เนี่ยเราจะเป็นในแนวฟังไพเราะอยู่แล้ว ก็คือเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะใช้อันดับแรกเลยเนี่ย คอนเซปต์ของมันเนี่ยก็คือความดังไพเราะ แล้วก็ ข้อที่สองก็คือ การใช้งานของเขาอ่าก็ในวันนี้ชุดนี้ก็ถือว่าฟังในบ้านนะคะ ชิลๆเลย อันนี้ตู้กลางตรงนี้จะเป็น sub bass
อืม
หกนิ้ว
หกนิ้ว
อ๋อตัวนี้เป็น sub ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็น
อ่าเป็น
sub
หกนิ้ว
sub
พร้อมปุ่มควบคุม นะก็คือมีตัวควบคุมอยู่ด้วย
ใช่ ใช่
ตัวนี้ขออธิบายก่อนเป็นบอร์ดฟ้านะฮะคือถ้าเกิดในใน ในสมาคม YouTube เอ้ยในสมาคม
เครื่องเสียง
เอ่ออะไรอะบลูทูธเนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าบอร์ดฟ้าคือบอร์ดอันไหนนะฮะก็คือตัวนี้เป็น สองจุดหนึ่ง อ่าขับได้เต็มที่ก็สองร้อยวัตต์นะฮะสองร้อยวัตต์
สองร้อยวัตต์ข้างละ
ใช่ใช่
ลำโพงบลูทูธ
ข้างละสองร้อยวัตต์
ขับขับกันสองร้อยเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ได้สองร้อยวัตต์นะฮะในนี้คือตามสเปคมันนะ
อ๋อนี่มีที่เสียบ อือ
ก็คือขับปรับแต่งเบสกับกลางแหลมแยกกันโดยอิสระ
แยกอิสระ
นะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวตัวนี้ นะแล้วก็
อันนี้มีแบตเตอรี่ด้วย
ใช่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 
หมายความว่าไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
อ๋อที่ตรงนี้คือเรายังไม่เสียบปลั๊กใช่ไหม
ใช่ใช่เราไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรมากมาย
อ่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กอันนี้คือปลั๊กไฟ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือ
มันอยู่ได้
โดยประมาณ
ปลั๊กไฟนะฮะ
กี่ชั่วโมง
ผมว่าน่าจะ
แปดชั่วโมง
น่าจะแปะถ้าเราเปิดแบบตามปกตินะที่แบบไม่ได้อัดมันอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่ เอาเอาแบบ เบาๆอ่ะก็แปด
เบาๆนะเอาแบบพอๆอ่ะเขา
อ่า
อันนี้คือใช้แบตเพียวๆเลยนะโอเค
เรียกแบบ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้เป็นหกใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหม
ตัวนี้เป็นหกอ่าตัวนี้เป็น sub bass สองดอกหกนิ้วนะคะ
อ่าส่วน ใช่ สองดอกนะ
แล้วก็ตัวนี้จะกระเถิบมาซ้ายขวาก็จะเป็น
สองดอก sub สองดอก
ใช่
ใช่สี่นิ้วคอลัมน์
ตรงนี้ อือหือ
ตัวนี้คือสี่นิ้วคอลัมน์
สี่นิ้วเบิ้ลคอลัมน์แล้วมีแหลมอีกคู่หนึ่ง
อืม อืม
ตรงนี้จะเป็นสี่นิ้วเบิ้ลสี่นิ้วเบิ้ล
อืม
แล้วก็มีแหลม
อืม
ดอกหนึ่งค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วเราขายคู่นี้จริงๆอะแค่ขายคู่นี้คู่เดียวก็เท่าไหร่ละ
สามพัน
สามพันแล้วพี่
อืม
อืม
หมายถึงว่าตัวตัวไหนตัวนี้
ใช่คู่เนี้ยคู่เนี้ยคู่เดียว
คู่นี้ อันนี้คือมันต่อแหลกออกมา
ใช่
แล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปได้ใช่ไหมฮะมีรู
ใช่ ใช่มันมันก็อาจจะอยู่ในลักษณะอย่าง
อ่า
อย่างนี้
ใช่
นี้ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช่อ่าเหล็กที่เขาตอนนี้
อ๋อโอเค
มีมาใหม่
ตั้งหาก
แท่งเดียวแล้วก็เอาเนี้ยเสียบเสียบสองอันอ่ะอ่าก็คือลักษณะ
อ่าใช่ใช่ อ่าเสียบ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 อ่า
ลักษณะเดียวกัน
เดียวกัน
อ๋อโอเค
ใช่
ตู้เป็นไม้อัด
สามารถเสียบต่อกันได้
ตู้เป็นไม้อัด
ต้องเป็นไม้อัดทั้งหมด
เป็นไม้อัดทั้งหมด
อันนี้คือไม้อัดไม่ใช่ particle
ครับ ไม่ใช่
ไม้อัด
อัด
ไม้อัด
โอเค
อืม
โอ้โหเสียงเสียงนะ
แล้วก็
ป๊อกป๊อกมันจะป๊อกป๊อก
นะเสียงสะท้อนแบบโอ้โห
อืม ใช่
มันไม่ปุกปุกปุกไม่อัดมันจะป๊อกป๊อก
อันเนี้ยจะบอกราคาแล้วเดี๋ยวจะตกใจแต่ว่าเดี๋ยวเราคุยกันเรื่อง
อัน
ตกใจ
รายละเอียดทั้งหมดก่อนนะ
นี้ตู้ตู้ชุดนี้เป็นตู้ที่นำเสนอตัวอย่าง
อ่าฮะ
ตัวอย่าง
แต่ก็เหมือนบ้านตัวอย่าง
ฮะ
แต่ถ้าจะซื้อก็ได้
ฮะ
แต่เนี้ยถ้าซื้อเนี่ย
เดี๋ยวให้ส่วนลดไหม
มันมันจะถูกหรือจะแพงกว่าตู้ตู้ชุดที่สองอันนี้เอาไงดี
อ่า
หมายความว่า
ชุดนี้ถ้าใครมาเนี่ย
ใคร
เราให้
อ๋อ
ให้พิเศษเลยไหม
เออให้พิเศษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองเสียงก่อนแล้วกันเดี๋ยวคนจะข้าม
ให้พิเศษเลย
อ๋อลองเสียง
คลิปแล้ว เดี๋ยวผมอันนี้ผมกรอบบลูทูธแล้วนะฮะ
อ่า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 ลองฟังก่อนแล้วกันอ่ะ
อ่านะ ขอฟังเสียงหน่อยนะนี่เป็นตัวนี้นะฮะ เนี่ยเปิดจากตัวนี้นะเนี่ยผม stop นะอ่าเปิดแล้ว
อ่า
ให้เห็นนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทดลองด้วยว่ามันได้ไกลแค่ไหน เนาะ เปิดเสียงนะเปิดเสียงจากลดเสียงจากตรงนี้ได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นี่นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ผมเอามาห่างๆนะฮะ
นี่ลองกลางแจ้งด้วยนะ
ใช่ ก็นอกบ้านได้อ่ะ
ได้ได้ได้ตอนนี้เราอยู่ที่กลางแจ้งอะไรก็ตอนนี้เราอยู่กลางแจ้งอะไรเนี่ย
นอกบ้านนอกบ้าน
เนาะ นี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามถนนไปนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินดีกว่าฟังเสียงก่อน โอ้โหแน่น
ไม่ที่แรกนึกว่ามันจะไม่มีเบสเลย
โอ้โห
ที่แรกนึกว่าจะไม่มีเบสเลยนะ
โอ้แน่น อันนี้ยังมีเสียงได้อีก
อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวเขาเลยใช่ไหม
โอ้ไปอีกได้เยอะเลย volume sub อ๋อนี่คือ sub นะฮะ
โอ้แต่เสียงดีนะ อันนี้สวย
ยังไม่ได้ลองฟังแบบ
อ๋ออันนี้คือ volume ของตัวนี้
ส่วนมากจะเป็นสเตอริโอ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันออกแบบแฟลตๆนะ
กลางแจ้ง
อันนี้ผมตั้งแฟลตไว้แล้วกันนะก็คือว่าตั้งกลางๆไว้ทุกตัวเลยนะ เนี่ยนะ
อ๋อไม่มียู
sub
บี
ทุกอย่างกลางหมดเลยนะยกยกเว้น volume นี่อันนี้คือ volume main นะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวอร์ชันหน้า
อาจจะมี
โอ้โห
มีอยู่แล้ว
เปิดจากตัวนี้นะฮะเปิดจากตัวนี้
อืม
เสียงโอเค โอ้โหเสียงเสียง แน่นมากเด็ดมาก
คือต่อไปนี้เครื่องเสียงกลางแจ้งต้องไฮอะนะผมว่านะ ถ้าเราได้
ไม่จำเป็นต้องแบบ
เออยกอะไรเยอะนะเออ
ยิ่งใหญ่อลังการ ยุคนั้นมันหมดไปแล้ว
ใช่
ยุคนั้นมันหมดไปยุคต่อมาคือเป็นตัวนี้แล้ว
นะ
อ่าเดี๋ยวผมจะลองเดินไปไกลๆเลยนะว่าสัญญาณบลูทูธเชื่อมได้ <coughs> อ่าเดี๋ยวคุณหันลำโพงไปทางนู้นหน่อยที่ผมจะเดินออกไปข้างนอก
อ่าได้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 
อ่านะเดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกนะฮะ อันนี้คือ sub นะ
อ่า
แล้วอันนี้คือเสียงกลางแหลมอยู่ตรงนี้
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เอาเอกลักษณ์ของลำโพง สองจุดหนึ่ง ที่ใส่
อยู่ที่สนามหลวงสองนะฮะมาดูได้เลยนะ เอ็ม ซี Console Sound นะฮะ เปิดทุกวันนะฮะนี่วันธรรมดานะ วันธรรมดาเนี่ยร้านค้าทั่วไปเขาจะไม่เปิดนะฮะ นี่นะฮะบลูทูธผมอยู่นี้ ผมจะลองเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะ ผมจะลองปิด นี่นะฮะยังควบคุมได้อยู่เลยนะสบายๆ นี่นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย นี่นะฮะ นี่นะฮะ เอ็ม ซี Console ใครสนใจนะโทรมาได้เลยนะฮะ ถ้ามาวันธรรมดานะจะจอดรถสะดวกมากเลย นี่นะฮะ ตรงนี้คือลานจอดรถหน้าร้านนะฮะ นี่นะฮะ ยังควบคุมได้อยู่เลยนะฮะตรงนี้ นี่นะฮะ มาดูวันธรรมดาได้นะฮะใครสนใจเนาะ เนี่ย ไกลมากเลยนะฮะไปถึงนู่น ไปถึงตรงนู้นนะฮะก็โอเคนะ
อ่ะอ่ะ
หืม
เสียงอ่ะมันโอเคแล้วใช่ไหม เรามาทายดีกว่าว่าค่าตัวเท่าไหร่
นี่นะเนี่ยผมจะเปิดตัวนี้นะเนี่ย ผมเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะหาเพลงแบบที่ เพลงเด็ดๆเลย
เอาเพลงบวกพี่เลยพี่ เฮ้ยพี่พี่ทายค่าตัวก่อนเร็วเจ้าของเขายังอยากตอบอยู่เนี่ย
ฮะ
ทายค่าตัวก่อนอ่ะ
แต่งห้องแบบ very คุณมินิมอล glam หมู่รัฐ สแกนดิเนเวีย พบแรงบันดาลใจสร้างสไตล์แบบ
ข้ามไม่ได้ด้วย
very คุณโหลดน็อกน็อกแรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ
ไปไปไปตัดเอาเองแล้วกัน
นี่ฟังเสียงสามมิตินะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ถ้าตั้งตั้งห่างๆกันได้เนาะ
ได้
ถ้าตั้งห่างๆกันเนี่ย เนี่ยตั้งตั้งห่างๆกันก็เป็นสามมิติเลย
ใช่
ถ้าเป็นเครื่องเสียงในบ้านได้เนาะ
ใช่ ไอ้ย่ามีเสียง ตั้งใจใช่ไหมเนี่ย ชัดมาก
โอ้โห เสียงดีจริงๆ
อ่ะ มามามา
ตอนนี้ บอกตรงนะ ผมไม่อยากรู้ราคาตัวเดียวแล้ว ผมอยากรู้ราคาสามสิบสี่สิบตัว <laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย คือ
ตู้เนี้ยตู้ตัวอย่าง
ฮะ ตัวตัวอย่าง อันนี้คือเป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร โปรเจกต์ new project เลย
ใช่
ก็คือที่ เอ็ม ซี คิดขึ้นมา
ใช่
สวยมากก็คือ
ของทีมงาน เอ็ม ซี เรา
เอ็ม ซี เลยก็คือเพิ่งคิดขึ้นมาเลยเป็นตัวตัวอย่างเลยตัวนี้ตัวแรก
ใช่ ใช่
โอ้โห มาให้เราลองเลย
เราก็จะเปิด เราก็จะเปิดที่ราคา
ฮะ
หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อยบาท ชุดนี้เลยนะฮะ
ชุดนี้หกพันเก้า
มีแบตเตอรี่ด้วยนะ เสียบไฟได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อวานก่อนที่เปิดตัวคุยกับผม เจ็ดพันเก้า วันนี้ลดให้
อ่า
นี่ไง
อีกหนึ่งพัน อันนี้เรื่องจริง
หกพันเก้า
เจ็ดพันเก้า
อันนี้เรื่องจริง
แต่ถ้าในอนาคต
ฮะ
เกิดเกิดมันจะเป็นซับแปดนิ้ว
ได้รับ อืม
ใช่ มันจะเป็นแปดนิ้ว
เราก็อาจจะเป็นที่
ครับ
แปดพันเก้า
ครับ
อาจจะขยับนิดหน่อยบวกนิดหน่อย
เริ่มต้นที่เจ็ดพันเก้า
อ่าไม่เป็นไร
เพราะว่า
ใช่ ใช่
เอาตรงนี้ก่อนเลยหกพันเก้า
หกพันเก้า
นะฮะหกเนี่ยที่ที่เห็นเสียงอย่างเงี้ยหกพันเก้า
มีมีมีกี่ชุดเอาตั้งไว้กี่ชุด
อ่ะชุดต่อไปเหรอ
มามาไอตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ย
คือคือถ้าเกิดมีสั่งเข้ามาเนี่ย
ชุดนี้เหรอชุดเดียว
ไม่คราวนี้ถ้าสั่งเข้ามาเนี่ย สั่งเข้ามาสิบชุด
เอามาเหอะได้หมด
เอามาเหอะ
ได้หมด
อ่ะมีเหอะมาเหอะ
ได้หมด
นะ
มาหมดเลย
ใช้เวลาผลิตนานไหมฮะ อันนี้คือตัวอย่างนะ
แรก
อันนี้คือชุดตัวอย่าง
ใช้เวลาผลิตเหรอ
ฮะ
มาแล้วกัน
มาแล้วกัน
อ่า
นะอ่าติดต่อมา
เราจัดให้ถ้ามาเราก็
นะ
เราจัดให้เลย
มาก็มีให้อ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อ่าฮะ
อ่าก็คือเอาชุดนี้ก่อนนี่สวยมาก
แค่นั้นแหละ
ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
ก็คือสรุปค่าตัวคือหกพันเก้านะฮะ
หกพันเก้าร้อยบาทนะฮะ มีเป็นสายนี่เลยนะ
ก็เป็นเนี่ยเป็นชุดสเปคคอนข้างหลังก็เป็นเสียบ
นะใช่เป็นสาย Speakon ผมไม่เคยเห็นลำโพงบลูทูธสาย Speakon เลยนะ
ก็คือเราใส่ใจจริงๆเลยนะเนี่ย
รายใส่ใจรายละเอียดให้
แสดงว่าอันนี้มีตัว
ให้ งานดีๆ
สายตรงนี้ออกออกพ่วงได้ด้วย
หกพันเก้า
หกพันเก้า
ใช่
แสดงว่าพ่วงได้อีก
ใช่
ใช่ไหมฮะ มีที่จับ
ไม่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 ได้แล้วพี่หนง
แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ได้แล้ว
มีที่ถือด้วยฮะ
ต่อโหลดอีกทีไม่ได้แล้วพี่หนง
มีที่ถือด้วยออก
ไม่ได้ใช่
ถือว่าออกแบบได้สวยนะ แล้วก็ต่อนี้ได้ด้วย
ต้องขอบคุณคนออกแบบด้วย
นะออกแบบได้
ว่าไง
แต่ตู้อ่ะ
สวยนะ
มัน adapt ได้
ใช่
สามารถที่จะไปแบบ sub bass อีกสองใบ โดยที่ไม่ได้ใช้ตู้ใบนี้ไง
อืม
นึกออกไหม
ฮะ
อ่า คือตู้มันถึงได้ต่อลิงก์ Speakon สองสองรู
เผื่อไว้
อืม
อ่า เผื่อไว้
โอเคก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับชุดแรกที่แบบว่าเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อ่าขอบคุณนะคะ สำหรับชุดแรก
นอนเถอะนะ
เอาเดิมนะยังมีตัวต่อไปที่ยังโปรดติดตามกัน
ใช่
ยังซ่อนไว้อยู่ยังซ่อนไว้อยู่
ยังซ่อนไว้อยู่
อ่ามาเลยครับ
เดี๋ยวต้องเอาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวต้องขอถ่ายปกอะไรเงี้ยทำไม่บอกโอ้ยพี่หนุ่มชอบเหลือเกินเพลงเนี้ยเต้นด้วยไหมเต้นด้วยไหมโอ้ยแต่เต้น
ต้องตั้งห่างๆกันนะเสียงเสียงดีมาก